สวัสดียามแลงครับพี่น้อง <coughs> นี่ก็อยู่สวนนะครับ สวนผู้ซอยสมยศครับ แวะมาหาน้องนุ่นครับที่มาขึ้น มาขึ้นน้ำมาซั่นมาขึ้นน้ำก็คือ เอ่อมื้อนี้เพิ่นมี กิจกรรม ขึ้นน้ำบักแตง เดี๋ยวไปเบิ่งนำเพิ่นจักหน่อย ครับขออนุญาต มาส่องเบิ่งเพิ่นจักหน่อยครับ สวัสดีครับน้องนนท์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้า ไปเครื่องทางแล้วสิลุงมาซ่า
เครื่องนั่งเหรอครับมันคำ
อืม อืมคำจัดไปก่อนแล้วบ่ พอดีครับอัน แดดร่มร่มตกมันเอาร่มก็อ่อนแล้ว
ครับ
เตรียมทางเรียบร้อย
กำลังผสม
อ๋อ สูตรที่นี่
ครับ
โอ้สูตรผสม
พวก แดง
มีอย่างเนี้ยฮะ แนะนำดูหน่อย
อันนี้เหมือนปุ๋ยก็ปุ๋ย สูตรพวกละลายน้ำครับ
อืม
เพิ่ม รากเพิ่มใบ
ครับ
อันนี้ก็ ฉีดพ่นทางใบเพิ่มผลผลิตครับ อันนี้ใส่สอง ช้อนโต๊ะ
สองซ้อน
ครับ
ดำดำ อ๋อต้องซื้อเขาบ่นี่
ครับ
เอาท่านได้เฮ็ดเอง
อันนี้ก็โอซาก็ เพิ่มผลกันครับ
อ๋อเพิ่มผล
ใส่สองสูตรครับ อันนี้ก็สองฝาครับ
อืม ใช่ หนึ่งสองสามสามตัว
ครับ
ผสมกัน ในอัตราส่วนเมื่อกี้เนาะ
ครับแล้วก็ น้ำ ต่อถังเลยครับ
น้ำจักลิตร
อันนี้ ใส่เต็มถังเลย
ถังเนี่ย ถังเขียวนี่
ครับ
ถังเขียวนี่ยี่สิบลิตรได้เนาะ
ครับ
ซ้ำถังน้ำดื่มบ้านเฮาไหม มีเป็นอันตรายพอต่อเฮาบ่นี่สารพิษตัวนี้
อันนี้มันเป็นเหมือนอัน เสริมมาเสริมครับบ่แม่นพวกยาฆ่าแมลง
เออ ฮอร์โมนเสริม
ครับ
บ่แม่นยาฆ่า
บ่แม่นครับ
ไปเฮ็ดให้บักแตงเป็นจั่งใดครับ
ให้มามัน โตเร็วเห็นไหมครับ ให้มาโตเร็วให้ใบโตเร็วครับ
อืมอืมอืมอ๋อให้หมากใหญ่
ครับ
สมบูรณ์
ครับ
ใบก็อ่าเขาเอิ้นก็ใบสมบูรณ์จะเฮ็ดให้หมากสมบูรณ์ตาม
ถ้าบ่ฉีดมันก็สิ มันก็สิหน่วยบ่งามอะ
อืมอืมอืม
หน่วยก็สิ บ่โตบ่
อันนี้มาศึกษานำเพิ่นครับนำวิถีเรียนรู้ น้องโน่นนี่เฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะ
ครับ
แต่ลุงท่านได้เคยเฮ็ดอะลุงก็สิมาศึกษาไว้หามีโอกาสได้เฮ็ด
เฮ็ดมา
อืม
ประมาณนี้ครับ
เพราะว่าแตง แตงหน้านี่เฮ็ดทุกปีอยู่แล้ว
เฮ็ดทุกปีครับ
อืมมันโอเคอยู่ โอ้สาปีนี้สิได้ลงป่าบ่นี่
ปล่อยเลี้ยงไว้ครับ
ปล่อยเลี้ยงไว้เนาะ
หางาน
มันใหญ่ไปแหละป่า
ใหญ่แล้วครับ
นึกกินเรื่อยๆ
บ่ได้บ่ค่อยได้กินครับเลี้ยงไว้
อืมเลี้ยงไว้ซื่อ อืม ใส่หลังดี
ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวน้ำเอาไปก่อนเดี๋ยวลุงจังสิมากิน ครับไปเบิ่งน้ำเพิ่นบัดนี้ครับพี่น้อง พอดีมื้อนี้ก็เอาอั่น กล้องยังมีสองตัวอยู่เด้แต่ว่าอั่น ถ่ายได้ตัวเดียว
ตัวนึง
<laughs> มือหนึ่งบ่ว่าง อ่าเริ่มแล้วครับ มือหนึ่งจับมุมไก่ให้เพิ่น โอ้มาพอดีตัวนี้แดดก็หมดแล้ว
ล่มกันเลย
ลมก็หมดแล้วมีแต่นกเห็นบ่
ครับ
นน เหลือแต่นก บ่ต้องลบบ่ต้องลบฝุ่นละอองแล้วเพราะว่าลมมันบ่แห้งแล้วเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวลุงสิหามุม ตั้งท้ายบัดนี้ น้องนนท์เริ่มมาจากส่วนตอนใดเหรอ
เริ่มจากข้างล่างขึ้นไปข้างเทิงครับ
อืมตอนตอนขึ้นน้ำนี่โอ้ลุงมาบ่ทันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า หลังปีใหม่แม่นบ่ว่าสิขึ้นน้ำใหม่
ที่ ขึ้นน้ำนี่แบบประมาณมื้อสองมื้อก็ขึ้นครับเพราะมัน วันจันทร์แต่นนบ่ได้อยู่
อืม มันอยู่ได้จักมื้อ มื้อสองมื้อก็หมดแล้ว
ครับมื้อสองมื้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับให้ลุง ตั้งกล้องแป๊บนึง เอาน้องนนท์ฝากถือแป๊บเดียวครับ อืมมันย้อนแสงนิดนึง
ครับบ่ไปถ่ายทางพู้นนะ
อืม ไปเริ่มจากล็อกนี้เลยติ
ครับผม
นะครับเบิ่งกันครับพี่น้องวิธี ชาวสวน อันมื้อเช้าเก็บได้จักโลน้องนนท์
ก็ ที่พ่อเอาไปก็สิประมาณ เกือบร้อยโลได้ครับ
เกือบร้อย
ถ้า เหลืออยู่หั้นก็สิประมาณสองร้อยครับ
เหลือไปแพ็คกันเนาะ
ครับ
แพ็คแล้วก็ไปขายเอง
ครับ
ออกตลาดเอง
ถ้าเป็น พ่อค้าแม่ค้าคนกลางเขาเจ้ามารับซื้อถูกไหมครับ
อืม
เขาเจ้ามากดราคา
เราก็เลยต้องลุยเองเลยเนาะ
ครับ เอาไปขายเองครับ มันก็ขายหมดเองครับ
นี่ที่ต้องถ่ายจากด้านหน้านี่เพราะว่า การถ่ายข้างหลังมันบ่เห็นหยังครับ <laughs> หน่วยน้อยๆจังซี่มื้อเช้าก็ใหญ่แม่นบ่ครับนี่
ครับ
โอ้ใหญ่เร็วเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสยามมื้อเช้าเช้าเดี๋ยวลุงสิมา ส่องเบิ่ง ถ่ายตอนอิหยังก็ตอนไอ้ ตะเว็นขึ้นใหม่ๆคือสิงามเนาะ อันนี้เหี่ยวๆนี่เกิดจากหยังครับนี่
น่าจะเป็นนำมันโคนมันเน่าไหมครับ
โอ้แมงติ โอ้ น้ำ
ครับ
หลายโพดก็ก็เน่าได้เนาะ
แม่นครับ จั่งซี้ก็เป็นโรค
แสดงว่าน้องนนท์ไล่แกแกสิสุดแล้วตัวนี้
ใกล้สุดแล้วครับ
อ๋อแล้วอีกบ่กี่ร่อง
สี่
เอาครับพี่น้อง ปล่อยให้น้องเพิ่นไล่ ฉีดยาก่อนว่าเสียเวลาเฮาบ่ขวางทางเพิ่น ครับเดี๋ยว ย่างเบิ่งร่องจักร่องกันครับ อันนี้เพิ่นเก็บไปแล้วเมื่อเช้าประมาณร้อย น้องว่าประมาณเกือบร้อยโลเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็เอาไปขายเองเพราะว่า ช่วงนี้บักแตงก็ ถามว่าราคาดีบ่ผมก็บ่ค่อยรู้นะครับ จริงๆมันก็ควรจะราคาดีเนาะ เนื่องจากเราปลูกเองบ่ได้ขึ้นกับ ส่วนใดอะไรผมขอลองนี้แล้วกัน ปลูกเองบ่ได้ขึ้นกับส่วนใดนะครับ หน้ามันปลูกเอง นะครับ บ่ได้มีสมาคมชมรม นะครับเพราะว่าปลูกเองขายเองนะครับก็สิมีพ่อค้าแม่ค้า แวะมานะครับ แวะมาซื้อติดต่อผู้ที่เคยซื้อก็ กลุ่มเดิมๆแล้วนะครับติดต่อ แม่ค้าบางคนก็ โอเคอยู่ให้ราคาดีเนาะมันเป็นช่วงๆนะครับ ผลิตผลทางการเกษตรนี่มันก็ขึ้นเป็นช่วงๆยามดียามบ่เอ้ยยามแพงยามถูก ครับ ช่วงนี้ก็ถูกแน่แพงแน่ครับ มันก็เป็น ใบบ่สวยก็มีอยู่ครับบางบางส่วน ถูกแน่แพงแน่ครับ แต่ก็มีบ้างที่บางคนก็ ถือโอกาสกดราคาพ่อค้าแม่ค้าครับ จั่งมื้อนั้นก็น้าเพิ่นก็ฟังอยู่ว่า ตกลงกันแล้ว ราคาหนึ่งอันนี้ครับพอเก็บให้แล้วก็ มาบอกอีกราคาหนึ่งมันก็เลยเป็นว่าคล้ายๆว่า มันบ่ตรงไปตรงมาเนาะบางที่ตกลงกันแล้วก็ ก็เอ่อน่าสิใช้ราคาที่ตกลงแล้วจั่งซี้ครับ แต่ว่าแม่ค้าคนกลางเพิ่นก็ แจ้งว่ามันราคามันเปลี่ยน ก็ถูกลงว่าง่ายครับจาก เท่าไหร่ครับจากร้อยติร้อยให้ร้อยสิบ เหลือแปดสิบจั่งซี้ยกตัวอย่างครับมันก็ถูกลงเนาะ ก็บ่เป็นผลดีต่อ ชาวสวนเราปานใดนะครับ พ่อค้าเองแม่ค้าเองก็ อาจสิได้กำไรน้อยเนาะเพิ่นก็ หาตลาดขายคือกัน ก็ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันครับพี่น้อง เดี๋ยว มาเบิ่งสวนแตงเพิ่นงามๆก่อน เดี๋ยวไปซ่อมเบิ่งน้องอีกเทื่อนึงอันนี้เพิ่นขึ้นน้ำไว้ตั้งแต่ตอนเช้าเด้ครับ ตอนเช้าจนมาฮอดบ่าย ขึ้นไปแล้ว ครับพอดีผมมาบ่ทันครับ เฮ็ดงานอยู่ ก็ แจ้งน้องไว้แล้วว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ขึ้นน้ำก็ เดี๋ยวสิมาเบิ่งนำครับเพราะว่า มันก็เป็นการ เบิ่งไปนำเนาะผมก็อยากเฮ็ดเกษตรคือเพิ่นนี่แหละแต่เวลามันน้อยก็ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวอย่างเพิ่นเฮ็ดเพราะว่าเพิ่นขายทุกเฮ็ดทุกปีเดะนี่ได้ขายทุกปี ครับถือว่าสำเร็จ ในส่วนของการเฮ็ดของเพิ่นอยู่ ครับ ได้ขายอยู่ตลอดอยู่ครับ ก็ใช้พื้นที่ประมาณ งานกว่าๆเนาะเท่าที่ผมสังเกตนี่ งานกว่าๆอยู่ครับ อันนี้ส่วนส่วนทางทิศตะวันตกเด้อครับนี่มันสิส่วนนี้ที่รับ รับแดดเต็มๆเลยครับ รับแดดเลย นี่กำลังขึ้นอยู่ได้อีกประมาณเดือนหนึ่งครับ ปีฮอดปีกลาง มกรากุมภาพันธ์แล้วมันจั่งสิ หมดรุ่นมันครับนี่มันยังไปต่อได้อีกอยู่ แต่ก็สิเริ่มมีแมงมารบกวนนะครับเห็นบ่ เริ่มมีแมงมารบกวนเล็กน้อย นี่ก็คือกันครับนี่ กำลังใหญ่ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะสำหรับบ้านเราผมว่า เบิ่งไปนำกันพี่น้องผมก็บ่ค่อยสันทัดอันผู้ใดผู้ เฮ็ดอยู่แล้วนี่ก็แนะนำไว้ได้เลยครับนี่ นี่นี่มัน เป็นมดเป็นแมงบ่นี่ ครับ มัน น่าสิเกิดจาก แมงหรือว่าเกิดจาก น้ำหลายโพดจั่งใดเนาะ แต่ผมก็บ่รู้หรอกครับผมมามาเบิ่งซื่อๆมาศึกษานำเพิ่นครับ อืม ครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันครับ บักแตงทางนี้มันมันถูกแดดเต็มๆเนาะช่วงบ่ายเพราะว่ามันเป็นช่วง โซนทางทิศตะวันตกที่แดด นะครับ ทิศตะวันตกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับแดดก็มาเต็มๆอันนี้ปกติมันก็สิปลูกมันปลูกอ้อยก็แล้วแต่ฤดูกาล เสร็จแล้วติน้องนนท์
เสร็จแล้วครับ
โอ้กลับเข้าบ้านติเฮาบัดนี้
เข้าบ้านครับผม
โอ้เข้าท่าเข้าท่า นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นการมาขึ้น ขึ้นน้ำครับ นี่ก็ฉีดฮอร์โมนติ
ฉีดฮอร์โมน ฮอร์โมนแตง
ฮอร์โมนบักแตง โอ้ ไปเฮา เดี๋ยวมื้อรุ่นจังมา หาคอนเซปต์มาเบิ่งใหม่ครับ เป็นอะไรดีล่ะฮะ เก็บ หืม อ๋อบรรจุภัณฑ์ติ เพราะมันมันแต่มันก็ใหญ่แล้วเนาะก็มีแต่ขึ้นน้ำกับใส่ให้ปุ๋ย
ตา
ฉีดฮอร์โมนแล้วมีหยังอีก
ใส่ปุ๋ยก็ใส่ไปแล้ว
ใส่ปุ๋ยก็ใส่แล้วมีฉีดยาฆ่าแมงฆ่าหยังบ่
บ่เห็นพ่อฉีดเลยครับ
ติ
ช่วงแรกๆก็สิมีแต่พวกขาเป็นเขาเอิ้นว่าบ้งมาเป็น
อืม
พวก จอนำยอดนี่ครับ
ครับ
นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ
อืมแปลบ่รอด
ครับเราต้องขามันครับ
ฆ่าเอง
ครับถ้าถ้าเห็นก็ขาได้ครับ
ยา เห็นก็จัดการเลย
เพราะว่าลางเที่ยฉีดยาก็เอาบ่อยู่ครับ ต้องเอามือขาเนาะ
อืม คือเผชิญหน้าเอาเอง
ครับถ้ามันกินแล้วมันก็สิ
ยา ยาบาง
บ่ค่อยได้ผลผลิตนะครับ
อืมยาบางที่ฉีดบ่ถูกตัวมันมันก็บ่ได้ดอก
ครับ
อืมๆๆเอาอันนี้ปุ๋ยอันใดนี่
อันนี้เพิ่ม เพิ่มผลครับอาจจะ
เพิ่มผลช่วงเก็บหมากนี่ติ
ครับ
อืม
อันนี้เพิ่งใส่ไปช่วงขึ้นน้ำครับ
เอาตอน ตอนน้องนุ่นขึ้นน้ำนี่มัน มันไหลเข้าไปเองอะเนาะ
อันนี้ครับปล่อยน้ำพักไหล
เออมันไหลเข้าไปเอง
ไหลให้มันไปฮอดประมาณครึ่งหนึ่งครับแล้วก็หยุดไว้ขึ้นเสร็จทางนี้แล้วก็ไปปล่อยทางบนต่อครับ
อืมอ๋อ
เพราะว่าตรงกลางมันเป็น อันนั้นนะครับ
ปล่อยลัดกัน
ครับ
ปล่อยลัดกัน อ๋อปล่อยลัดกันทั้งสองทาง แต่ตรงนี้บ่ค่อยปานใดเลยเนาะนี่เหมือนมันจะโดน โดนแมงติหรือว่าที่น้องนนท์ว่ามัน น้ำมันหลายโพด
ช่วงนี้
นี่ไหมใบมันมีความผิดปกติอยู่เด้
อันนี้ เป็นโรคครับ
เป็นโรคเลยเนาะ
เทิงแมงเทิง
อืม ถ้าเบิ่งบ่ทันติได้จั่งใด
ครับ อืมบ่ได้มาเบิ่งนำเขาเจ้า
อ๋อ
เขาเจ้าเฮ็ด
มีแต่พ่อกับแม่เบิ่งทุกมื้อเนาะเราก็ไปเรียนเนาะ
ครับ
โอเคโอเคครับเดี๋ยว หาแนวมาศึกษาต่อครับตอนนี้เราก็มาเบิ่งการฉีดฮอร์โมนเนาะการผสมยาฮอร์โมน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ บ่มีหยังฝากติดตาม <laughs> โอเค เดี๋ยวบอกติดตามคลิปหน้าก็ได้อ่ะน้องนนท์จักหน่อยดูคลิปหน้าเฮา
คลิปหน้าเอาอันไหนต่อครับ
คลิปหน้าเฮาอาจสิ เป็นมาเก็บซื่อๆนี่แหละเก็บแล้วก็ม่วนกันอาจสิมีหมู่มีพวกเอิ้นเด็กน้อยเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาเล่นนำกัน
ครับประมาณ
ครับเป็นมีตติ้งสวนบักแตงก็ได้ครับเนาะ
นี้ครับครับ
เจอกันในคลิปหน้าครับ
ครับ
ฝาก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 กด
เดี๋ยว
ซับสไครบ์ ช่องคนบ้านนาแหน่
ครับฝากกด Subscribe กดไลค์นำนะครับ
โอ้
กดติดตามเดี๋ยวรอคลิปต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ